สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะนำสูตรใหม่ครับ สูตรใหม่สูตรนี้ผมเรียกว่า ลาวพัฒนาสามตัวบนตรงโต๊ดครับ มาได้ทั้งสามตัวตรงและก็สามตัวโต๊ดครับ สูตรนี้ จะมีเลขอยู่สองชุด ชุดแรกก็จะได้อยู่สี่ชุด ชุดที่สองก็ได้สี่ชุด เท่ากับว่าสองชุดนี้ จะได้แปดชุด แต่เป็นเลขสามตัวบน ถามว่าจะเอา เลขสูตรนี้มาจากไหน สำหรับเลขสูตรที่ผมคำนวณได้สามตัวบนตรงโต๊ะนี่ผมก็จะเอามาจากสูตรนี้แหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาสูตรก่อน เอามาจากสูตรนี้ครับ สองสูตรนี้ สูตรลาวพัฒนาหนึ่งแล้วก็ลาวพัฒนาสอง เอาเฉพาะเลข ที่ร้อยมาลัยก็ลงมาเลขตัวเดียวนี่ครับ ตรงนี้ก็เอาเลขตัวเดียว เอามาจับคู่กันสองชุดแบบนี้ สูตรหนึ่งจะเป็นเลขสี่ สูตรสองจะเป็นเลขศูนย์ คือเดินหน้าหกตัวครับ ทั้งสองสูตรแล้วทีนี้ก็ตีเส้นแบบนี้ สูตรแรกเราจะเอาเลขตัวที่เราไม่ได้ตีเส้นครับ ก็จะได้เลขอยู่สองชุดหกตัวเลข ก็ ชุดแรกก็จะได้สี่หกแปดตรงนี้ ชุดที่สองก็จะได้หนึ่งสามห้าตรงนี้ ชุดที่สอง เอาเลขที่โดนตีเส้นนะครับ ก็จะเป็นห้าเจ็ดเก้า แล้วก็ศูนย์สองสี่ พอเราได้สองชุดนี้แล้ว เราใช้เลขตรงนี้ครับ เพื่อเดินหน้าสามตัว ก็จะเริ่มจากสี่ ข้างบนเนี่ยครับ จะเริ่มจากสี่หกหนึ่งตรงนี้ คือแถวข้างล่างนี่จะเป็นหลักหน่วยคือเลขหนึ่งตัวนี้เลยครับตัวเดียวเลย ผมก็จะเอาสี่หกหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง แล้วก็หกแปดหนึ่ง แล้วก็แปดแปดหนึ่ง ชุดแรกจะเป็นแบบนี้ งวดแรกนี่เข้าที่หกแปดหนึ่ง ชุดสอง หลุด เข้าตรงๆครับหกแปดหนึ่ง งวดที่สอง สูตรหนึ่ง คำนวณได้เลขอะไรครับเลขสี่เหมือนเดิม สูตรสอง คำนวณได้เลขศูนย์เหมือนเดิม ก็จะเป็นสี่ศูนย์เหมือนเดิม เราก็จับออกมาเหมือนเดิมครับก็ตัวเลขเหมือนกัน แล้วงวดที่ออกหกเจ็ดศูนย์ห้า มาออกสูตรสองก็คือตัวโต๊ด เข้าไปที่ห้าเจ็ดศูนย์เลขออกอะไรครับเจ็ดศูนย์ห้า แล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่สามครับ ลาวพัฒนาถ้าคำนวณ สองสามงวดเนี่ย มักจะมาครับ เลข งวดนี้ ลาวพัฒนาสูตรหนึ่งคำนวณได้เลขศูนย์ คือเลขศูนย์ ส่วนลาวพัฒนาสอง คำนวณได้เลขแปด ฉะนั้น ตั้งศูนย์กับแปดไว้ครับ ศูนย์ก็นับไปหกตัวครับก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปดก็แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เดินหน้าหกตัวเลขเหมือนกันครับ สูตรหนึ่งเราก็จะเอาเลขที่ไม่ได้ตีเส้นนะครับ มาคำนวณก่อนก็จะได้ศูนย์ สอง สี่ ชุดข้างล่างก็จะได้เก้า หนึ่ง สาม อันนี้คือชุดแรกครับ ชุดที่สองก็เอาตัวที่โดนตีเส้นเนี่ยมาครับก็จะได้ หนึ่ง สาม ห้า ชุดล่างก็ได้แปด ศูนย์ สอง ทีนี้เราก็จะมาจับสามตัวครับ ก็จะเริ่มจากชุดแรกก่อนครับ ก็จะเริ่มจากศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ เก้า ถัดมาก็จะเป็นสองสี่เก้า แล้วสี่สี่เก้า อันนี้ชุดแรกครับ มาดูชุดที่สองชุดนี้ เริ่มจากหนึ่งสามแปด แล้วก็หนึ่งห้าแปด ต่อไปครับสามห้าแปด แล้วก็ห้าห้าแปด อันนี้มันมาได้ทั้งตรงทั้งโต๊ดครับ เป็นสูตรใหม่ คือนำสองสูตรมารวมกันครับ เป็นการทดลองสูตรครับ ก็ งวดที่ผ่านมานี่ เข้าไปที่ตัวนี้ครับเพราะเลขออกที่อะไรครับ ศูนย์ห้า เลขออกเจ็ดศูนย์ห้า สูตรสอง ได้โต๊ดครับห้าเจ็ดศูนย์ แต่งวดแรกนี่ออกชุดชุดสามตัวบนเลยครับตรงๆครับหกแปดหนึ่งตรงนี้ เพราะเลขออกหกแปดหนึ่ง ก็เข้าหกแปดหนึ่งชุดแรก ชุดที่สอง ก็เข้าไปที่ตัวโต๊ดครับ ที่จับไว้มันจะเป็นโต๊ด แต่ว่าเลขชุดสองมันก็มาครบสามตัวบน ส่วนงวดนี้ ก็จะได้ตัวเลขตัวนี้นะครับ ศูนย์สองเก้า ศูนย์สี่เก้าชุดแรก สองสี่เก้าแล้วก็สี่สี่เก้า ชุดที่สองจะได้หนึ่งสามแปดหนึ่งห้าแปดแล้วก็สามห้าแปด แล้วก็ห้าห้าแปด สำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ทับสองทับ หกแปดครับ เดี๋ยวลองมาลุ้นกันครับว่า สูตรนี้จะเป็นแบบไหน ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งครับ ที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกสูตรหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูไอ้สูตร สูตรสองตัวบนที่เราคำนวณลงไป เดี๋ยวครับหาสักครู่หนึ่ง ไม่รู้เก็บไปไว้ไหนอีกแล้วเนี่ย อ๋อเจอแล้วครับ ก็คือสูตรนี้ ที่เราลงไปใหม่ก็เท่ากับว่าหลักสิบ จะมีสี่กับหก เรามาดูว่า งวดนี้ สองสูตรนี้เลขไหนมีหลักหลักสิบ ก็จะมีสูตรนี้ครับ สูตรนี้จะมีหลักสิบก็คือสี่นี่ครับ มีสาม สาม สามชุด จะมีสอง สี่ เก้า ศูนย์ สี่ เก้าแล้วก็สี่ สี่ เก้า แล้วชุดสองตัวบน มีเลขอะไรครับ มีสี่ เก้า ชุดนี้ เท่ากับว่า สามตัวบนงวดนี้ไม่แน่เหมือนกันครับ อาจจะมาสอง สี่ เก้า ศูนย์ สี่ เก้าหรือไม่ก็สี่ สี่ เก้า นี่ครับ เพราะว่า สูตรนี้ หลักสิบ บนก็คือสี่กับหกแต่ตรงนี้ไม่มีหกเท่ากับว่ามีสี่ สี่ต้องมาหลักสิบบนครับ สำหรับลาวพัฒนาสูตรนี้ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูครับ ถ้าสูตรนี้เข้าก็จะคำนวณต่อครับ แต่เลขที่มันตรงกันก็คือสี่ เก้าเนี่ยครับ เพราะหลักสิบงวดนี้ได้สี่ สี่กับหก ตรงนี้มีสี่ มันก็น่าสนใจอยู่นะครับสูตรนี้ เอาไปเป็นแนวแนวทางก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันถ้าสูตรนี้ไม่เข้าเราก็ทิ้ง ก็จะได้เลขอยู่ประมาณนี้ครับ สามตัวบนก็แปดชุด เป็นสูตรใหม่ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับเฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านครับ เสียงไม่ดีครับ เลขไม่ชัด ยังไงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยครับ ก็ยังเป็นโทรศัพท์เก่าๆอยู่ครับ ก็ ทำให้ท่านได้ แค่นี้ก็ดีใจที่สุดแล้วครับขอบคุณครับ